พี่เมษาเดือนสองขอบคุณนะคะ เอ็ม วี พี พี่เมษาขอบคุณค่ะ <laughs> พี่เจนนี่ <laughs> อดดูเจ๊กาผัวเลย เออ ไม่เป็นไร ให้พี่เจนนี่ด่าผัวแทน กูยังไม่เคยดูเลย มึงดูกันไปแล้วว่า ไหนสิเขาให้เขาด่าในไลฟ์เลย ดูสิเขาจะให้ฉันกราบผัวเกือบแล้วอีกนิดเดียว <laughs> อุ้ยขอบคุณนะคะ หัวใจจะวาย อือ
ด่าว่าอะไรให้ด่าว่าอะไร
แล้วแต่แล้วแต่ แล้วแต่เลยจ้า
ไหนลองคิดให้พี่หน่อยสิ
ขอดูแบบสดๆ เอ้า กินคุกกี้กินเอ้ากินขนมไม่ด่าผัว
เดี๋ยวรอผัวขึ้นมา
เอ้า เมื่อกี้บอกจะลงไปว่าไม่ใช่หรอ
โอเคพี่ลงไปเลยเดี๋ยวพี่ขอคิดคำด่าก่อน
เกือบแล้วกูเกือบได้ไหว้ผัวแล้วว่า กูเกือบถือพานไปไหว้ผัวแล้ว ทำไมเจหน้าแดงเจแพ้ไง เมื่อกี้เจแพ้ขอบคุณพี่เมษานะคะ เอาใหม่อะไรอ่ะ พี่เจนนี่คนดูเท่าไหร่แล้วคะ
แปดพัน
อ๋อ
เล่นได้อยู่
ก็ยังเล่นได้อยู่นะ
มาดิ
จริงเหรอถามจริง
จริง
อีกตาเหรอ รอบนี้ทำอะไรอ่ะ พอแล้ว พอแล้วไหมหรือว่ายังไง ทุกคน
มีคนบอกให้ด่า ตาต้าลงไปด่าผมก่อนแล้วค่อยไปเล่นใหม่
อ๋อ มีคนบอกพอแล้ว กูขี้เกียจเคาะหน้าจอแล้ว ใช่ไหมขี้เกียจเคาะหน้าจอแล้วใช่ไหม อร่อยไหมคะ หุยเจ๊เกือบต้องถือพานไปไหว้ผัวแล้วอะ จริงๆ ถ้าเมื่อกี้พี่เมษาไม่เข้ามาช่วยนะเจ๊โดนละ อีกนิดเดียว
ด่าว่าอะไรวะต้องด่าว่าอะไร
นี่นะคะ คนไม่เคยว่าผัว หนูไม่เคยกราบผัวเลยนะในชีวิตอะเกือบแล้วอะ
มีแต่คนบอกให้เอาใหม่เนี่ย
มีแต่คนบอกเอาอีกเหมือนกัน อีกตาเดียวไหมคะ
เอาดิ เดี๋ยวพี่พี่ด่าเสร็จแล้วก็เล่นใหม่
แล้ว พี่คิดเลยพี่คิดเลย พี่คิดเลยว่าจะให้ทำโทษอะไร พี่คิดก่อนเลย
ให้เจ๊ตับทำอะไรดีทุกคน
อุ้ยแต่เมื่อกี้วิดพื้นเหนื่อยอยู่นะสำหรับคนอ้วน
หึ ไปเอามัน
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย ลงไปแล้วลงไปแล้ว
อะไร
ทำอะไรวันวัน
อะไร
พี่เขาดูไลฟ์
เมื่อเต้บ้าไม่ตั้งด้านกูรอแบบหัวคอยแม่งเลย
ทำไม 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 อย่าทำแบบนี้ แอบที่รถเหรอ พี่เจนนี่พี่เขาดูไลฟ์เหรอ
ใช่
เขาบอกว่าจะด่าราย ทำถึงมาก ฮือน่ารักอ่ะ เจ๊ตับแพ้กระโดดน้ำน้ำมีที่รองรับตัวกูหรือเปล่าต้องถามอย่างนี้ ต้องถามก่อนว่าน้ำมีที่รองรับเจ๊ตับไหม
ใครแพ้ทำสีผม
โหแรงมากนะ ทำสีผมเลยเหรอ ต้องตลกแน่เลยหนูอะสีอะไรอะ
ด้วย
มาแล้วมาแล้ว
หยุด หยุดโอ้ย
จุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บเลยจุ๊บ
ทำอะไรเมื่อกี้
เจ๊ตามบอก
ฮะ
เจ๊ตามให้เขามาด่า
อ่ะ
เจ๊ตามบอก
อืม
เขาป่วยอยู่นะเขาเป็นหัวอุ้ย
อุ้ยเออพี่ยิวเออจุ๊บเลยจุ๊บเลย
เจ๊ตามบอก นี่
บอกพี่ยิวไปเลยเมื่อกี้เขาท้าหนูค่ะว่าถ้าหนูแพ้เขาจะให้หนูกราบหัว อืม ย้อมสีผมเลยเหรอพี่เจ๊ทำสีเขียวเจ๊เคยแล้วเหมือนแมลงทับ เหมือนพวกเบนเทนอะ กูเคยทำผมสีเขียวแล้วกูเหมือนเบนเทนยาอืมจริงๆกูเป็นเบนเทนกูแปลงร่างได้เลย
ไปเรียกผัวมาถ้ารอบนี้ใครแพ้ผัวแต่งหญิง
จริงเหรอ
หญิง
ทำไมต้องเล่นอะไรเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยทำไมเขาต้องเป็นคนโดน
เห็นไหม
ใช่เจ๊ตับเราต้องอยากเห็นพี่ยิว
พี่เจนนี่นั่นแหละอยากเห็น พี่เจนนี่อยากเห็นใช่ไหม
ตับอยากเห็นไหม
ได้เดี๋ยวเขาจะไป เล่นกับใครแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเอาลงใส่ตัวเองให้หมด นะพี่เชียร์ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวดับ เดี๋ยวผม
พี่ยิวหนูคิดถึงพี่
ใครแพ้ให้
นี่เดี๋ยวมังการ
ใครแพ้ให้ผัวซื้อแบรนด์เนมให้
เดี๋ยวเจ๊ตับ
อุ้ยเอาเอาเอา เอาอีกเออนี่ไงเจ๊มีสเปรย์ฉีดผม
ถ้า ถ้าใครชนะให้ เอ่อ
ใครชนะ ใคร
อุ้ยเหมือนกูโดนลุม
ใครชนะ
ให้เมียโกนหัว
ไม่ใครชนะต้องต้อง
ให้ให้เมียโกนหัว
ใครชนะต้องจัดงานแต่งใหม่อีกรอบนึงแบบว่าครบรอบสามปี
น่าจะจัดอยู่แล้ว
นะ
อุ้ยฮิวมาแนวหวานซะแล้วเอาละกูแพ้แล้วกันอย่างเงี้ย
ใครชนะให้เมียโกนผมเดี๋ยว
อุ้ยไม่เอาไม่
ให้
เจอ
พูด
พี่พูดผมเนี่ย
เลยตัว เจอเลยเต๋า
ไม่เอาไม่เอา
หนูเคยโกนแล้วหนูเหมือนเต่าล้อเล่นไม่มีใครเล่นหรอกไม่มีใครโกนหรอก
อุ้ยเจ๊ตับเมื่อก่อนสวยมากนะตอนเรียนอะตอนที่แบบ
อะ
เอา
ตอนอยู่มปลายอะ
แล้วตอนเนี้ย
ไปดูมาแล้วสวยมาก
อือไม่พูดอย่างนี้คะแล้วตอนนี้ไม่สวยแล้วคะ
<laughs>
อืม
หมายความว่าเมื่อก่อนสวยอีกแบบหนึ่งเมื่อตอนนี้ก็สวยอีกแบบหนึ่ง
โอเคค่ะสวยก็ได้
ผมเล่นด้วยก็ได้
ไอ้เก่ามึงรีบออกมาเลยนะพอเห็นพี่ยิวพูดแบบเนี้ย
เราเดี๋ยวเรา พี เค กันแล้วก็ถ้าใครชนะให้มีเมียเพิ่มได้อีกหนึ่งคน
ไอ้เก่ามึงรีบขอเล่นเลยนะ
ผมเล่นด้วย
อืม
ถ้าใครแพ้ถ้าใครแพ้เมียจะให้ไปเที่ยวไปเที่ยวได้
มา
หนึ่งคืนไปเที่ยวร้านเหล้าเลย
อันนี้คือความในใจ
ไปด้วย
แข่งเท่ากับไม่ความใน
ไปด้วย
ไปเที่ยว
ใจ
ไปด้วย
แบบว่าเที่ยวแบบอะไร มีเราไปตายนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อืมอันนี้คือความในแข่งเท่ากับไม่ความในใจ
เอาบ้าล่ะ ตบเมียโชว์แข่งกันเปล่า
ไปด้วยกัน
ไปเล่นกับพี่ยิวไหมวันที่ยี่ห้า
ไป ไปด้วยกันพี่อยู่
ไปไหมเขาจะได้ไปไลฟ์ขาย
เออ
ไปเล่นอะไร
ของกับพี่เจนนี่
เล่นอะไร
ก็มันมีเราไปไปงานแถวรามอินทราแวะหาพี่
แล้วก็ เพื่อนมาจากไหน
กติกามีเยอะมากเลยเนาะคิดไว้เพื่อ
ยิวบ้าง
ใคร ใครชนะจะได้ไปเที่ยวแบบว่าแบบเป็นเป็นแบบมี
ไป
พีอาร์เลยอะเรา
ไปครับพี่อยู่ไป
เดี๋ยวพี่จ้าง พี อาร์ ให้แปดคนเลยประกบแบบเขา
ไปไปไป
ไอ้เก๋า
ไปด้วยไป
งั้นเราเลิกไลฟ์กันเถอะพี่เจนนี่เราจะได้ไม่มีกติกาเกิดขึ้น
เออ ว่าน่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด
บอกแล้วอย่าให้เล่นกลับ
ปิดไลฟ์เท่ากับปิดไลฟ์แข่งใหม่เท่ากับไม่
อย่าให้เล่นกลับ ถ้าผมเล่นกลับเมื่อไหร่บันเทิง
ปิดไลฟ์ล็อกผัวอยู่บ้านเท่ากับไม่
อุ้ยเจ็บ
มันเป็นยางหรอกเจ็บอะไร
ดูลองดูไหมล่ะ
เออ จุ๊บกันดีกว่าจุ๊บดีกว่าจุ๊บดีกว่าใครชนะจุ๊บผัวจบ
โอ้
จะได้วันอุ๊ย
เออหาอะไรที่มันสร้างสรรค์ไม่ใช่
เขาจะแต่งงานกันด้วยเมื่อกี้ฉันได้ยินแก
ไม่ใช่ใครชนะไปด่าผัวด่าผัวนี่โดนด่ามาสามสี่วันแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลย
จริง
เล่นกับใครก็มาด่าหมด
จริง เขาจะให้หนูกราบผัวหนูเกือบขอขมาผัวเขายังไม่เคยกราบเธอเลยเนาะเมื่อกี้เขาเกือบแพ้แล้ว อีกนิดเดียว
มาเก่าก็อยู่พอดีมา